10 ดารานักร้อง โชว์หน้าสดออกสื่อ ถูกทักไม่ตรงปก เรียกได้ว่าวันนี้จะพามาเปิด 10 อันดับดารานักร้องที่โชว์หน้าสดคนไหนปังคนไหนพังไปชมพร้อมๆกันเลย มาเริ่มกันที่คนแรกกับสาวน้ำชาชีรณัฐที่ต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็มากความสามารถสุดๆ คนหนึ่งของวงการเลยทีเดียว เมื่อสาวน้ำชาล้างเมคอัพบนใบหน้าออกเนี่ย ก็จะหลงเหลือความใสๆแบบสาววัยรุ่นแรกแย้มเลยละค่ะ คนต่อไปก็คือวุ้นเส้นวิริฒิพา สาวที่ผิวขาวโอโม่มากๆ ตอนนี้วุ้นเส้นก็มีหนุ่มหล่อไฮโซพันล้านมาเป็นหวานใจคนใหม่แล้วด้วย ทั้งสวยเก่งแล้วก็มากความสามารถจริงๆ คนต่อไปก็คือขวัญอุษามณี ดาราสาวคนสวยมากความสามารถแฟนคลับที่ติดตามจะรู้ดีว่าหน้าสดของสาวขวัญเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยเนอะ เห็นได้จากละครที่สาวขวัญเล่นก็มักจะ no makeup ตลอด ต่อไปก็คือนักร้องสาวเสียงดีเจ้าแม่ R&B ของวงการเพลงไทย อย่างสาวลิเดียศรัณย์รัชต์ที่ตอนนี้ถึงแม้เธอจะมีลูกชายตัวน้อยแล้ว แต่ว่าคุณแม่คนสวยเนี่ยก็ไม่หยุดที่จะดูแลตัวเองเลยค่ะ เพราะเธอนั้น fit and firm อยู่ตลอดเวลา ไม่เสียแรงที่สามีหนุ่มเนี่ยเปิดค่ายมวยเลยจริงๆ คนต่อไปก็คือดารารุ่นใหญ่อย่างสาวกบปภัสรา ที่ต้องบอกเลยว่ากาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆ เพราะเธอนั้นมีบุคลิกที่ดีมากๆ จนนักแสดงสาววัยรุ่นเนี่ยถึงกับอายเลยทีเดียว คนต่อไปก็คือเจนนิเฟอร์คิ้ม ที่นอกจากจะเป็นนักร้องมากความสามารถแล้ว ยังเป็น mentor รายการเพลงดังอีกด้วย เพราะว่าสาวคิมนั้นมีมากกว่าความสวยก็คือความสามารถที่จับต้องได้ของเธอทำให้มีหลายคนเนี่ยชื่นชอบจนมองข้ามเรื่องหน้าตาของเธอไปเลย คนต่อไปนักร้องสาวเสียงหวานอย่างสาวลุลากัญญารัตน์ที่นอกจากจะตัวเล็กหน้าหมวยแล้วเนี่ยเสียงร้องเพลงของเธอก็ติดหู จนทำให้ทุกเพลงของสาวลุลา ถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพแล้วก็ดังมากๆเลย คนต่อไปก็คือสาวจ๊ะอาสยาม บอกเลยว่าสาวคนนี้เสียงดีมากๆ แล้วก็มีความ entertain ที่ดีมากๆด้วย ไม่แปลกใจเลยที่มีคนเนี่ยอยากจะร่วมงานกับสาวจ๊ะมากมาย คนต่อไปก็คือสาวแอฟทักษอรที่นอกจากความสามารถทางการแสดงของเธอแล้ว สิ่งที่ทำให้หลายคนชื่นชมก็คือ ไม่พ้นกิริยามารยาทของเธอที่ดีมากๆ เหมือนหลุดออกมาจากวังดีๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้สาวแอฟก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วด้วย แต่ความสวยของเธอก็ไม่เปลี่ยนไปเลย นั่นเองล่ะค่ะ แล้วไปที่คนสุดท้ายค่ะก็คือสาวลำไยไหทองคำนักร้องสาวมากความสามารถ ถึงเรื่องหน้าสดของเธอเนี่ยจะกลายเป็นกระแสเมาส์มอยกันไปทั่ว ว่าเมื่อสาวลำไยเนี่ย no make up เนี่ยก็คือไปไม่รอดนะคะ แต่นอกจากนี้เนี่ยทุกคนก็ยังรอเสพผลงานของเธอ ถึงแม้ว่าจะโดนวิจารณ์เรื่องหน้าตาขนาดไหน เพราะสาวลำไยเนี่ยมีความสามารถมากๆเลยจริงๆ